หลังภารกิจเอาเป็ดไปปล่อย <laughs> อย่าต้องไปหาชื่อมัน เป็ดอะไรลี่เนี่ย ไม่ใช่เชอรี่ใช่ไหม
ครับ
เห็นอยู่คุ้นๆอยู่ แต่ว่ามันเรียกอะไรลี่ไม่รู้อะ เลยมากินข้าวแล้วเดี๋ยวเลยไปซื้อของกัน หน้าหนาวเบียร์ขายดี <laughs> เลยไปซื้อบ่อยหน่อย ไม่ได้ขนมาเยอะ อันนี้ปลาบึกผัดฉ่าอีกแล้ว อากงชอบเลย แล้วก็มีหมูยอทอด มาด้วย กระเทียมหอม พริกน้ำปลา
วันนี้ไม่เห็น
อ๋อแตงโม
ลูกละ30 บาท
ไม่
กระเทียมก็มีนะจ๊ะ กิโลละ70 บาท หอมแดงกิโลละ50 บาท
ไอ้นั่นไม่มาเดินตรวจการ
หอมพริกไทยด้วย
มันปิดบ้านเลย
มันหนาวมันละวะ อยากให้มันมานี่ มันไม่มาน่ะดีแล้ว ขึ้นรถยาก <laughs> ไอ้บูฮู้ นี่ไง ถามหามันมันมาเลยเนี่ย
นี่ เนี่ย
ไม่เห็นมันเดินตรวจการ
ไปเดินยังไงนี่ไง
นี่ ต้นมะม่วงนี่
ไอ้บูฮู้เนี่ย
อืมอืม
<laughs> นู่นน่ะ
อืม
ธรรมดาที่ไหนล่ะ ชื่ออ่างเปาด้วยนะ <laughs> ชื่อเดียวก็อะไรนะ หลานอาม่าหรือเหลน หลาน
เหลน
เหลนแล้ว เหลนอาม่าแล้ว
ไอ้เปา
ไอ้เปา ไอ้นี่ไอ้อ่างเปาหน้าบู้ ไอ้นั่นไอ้อ่างเปาตัวน้อย
มันคงสูงอยู่หรอกไม่เห็นเป็นปีหรอก
คือเก่าแล้ว ถามอากงอ่ะ อากงเห็นมันบ่อย
มันก็ ด้านคืน
เอามันก็ตามมาวัยมัน แต่ว่ามันจะให้มาสูงเท่าเรานี่มันก็ไม่ได้ดอก เพราะว่ามันน่าจะอยู่แค่ประมาณ150นี่ก็ถือว่านั่นแล้วนะ
อาจจะใหญ่กว่านั้นก็ได้
145 150 โอ้ไม่หรอก ตัวมันน้อย เหมือนระบบดูดซึมมันไม่
มัน
จ้า
ดีอ่ะ
แตงโมลูกละ30 บาท
เหมื
แตงโม
กระเทียม
อนแม่มัน พวกนี้ไอโอริโอก็เหมือนแม่มัน
ขนาดนั้นสมบูรณ์ดีก็ยังตัวน้อยใช่ไหมแต่มันสูงเฉยๆแต่อันนี้มันน้อยด้วยแล้วมันไม่สูงไง กินข้าวกันดีกว่า